สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทั้งช่องคือเก่านะคะ ของวันศุกร์วันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกแปด เนาะ หลังจากที่แม่เพนได้นำเสนอแนวทางฮานอยลาวเนาะค่ะ ของสี่เซียนแล้วก็ของหมอดูเลขเด็ดลงให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องไปแล้วนะคะ ทั้งสามคลิปเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่แล้วเนาะ จะมาสรุปแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของเจ็ดสำนักให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะค่ะ ก็มีตาปากน้ำโพเขาฝากมา แม่หลิว พ่อเกลียง สุดใจพารวย อ่า แอดมารวย แล้วก็อีกสำนักหนึ่งขอคือคือคืออาจารย์สวัยเนาะค่ะ เอฟ ซี โอ้ยลืมค่ะ มันมีหลายสำนักนับกับบ่ถือว่าเจ้าของนับไปแล้วเนาะ อ่ะ เจ็ดสำนักนะคะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะคะ ทุกๆคลิปทุกๆตัวเลขที่แม่เพนนำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่อง ก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ ก่อนจะเสี่ยงซื้อก็เบิ่งแล้วก็คำนวณแล้วก็เบิ่งหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักมาใส่กันนะคะ เพราะว่าตัวเลขทุกอาจารย์ทุกสำนักก็มีเข้ามีหลุดคือกันนะคะ เอฟ ซี อ่ะ เฮากะเข้ามาเบิ่งผลงานงวดเมื่อวานนี้ก่อนๆนะคะ ก็คือวันที่หกเนาะค่ะ ว่าเจ็ดสำนักนี้จะมีสำนักใดเขาแน่บ่เขาแน่นะคะ กลับมาเบิ่งค่ะ ผลฮานอยนอยพิเศษบนออกศูนย์สามสี่ล่างออกสองหก ส่วนฮานอยปกติบนออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดล่างออกสองเจ็ด และฮานอย วี ไอ พี บนออกสี่สามหนึ่งล่างออกสองสี่นะคะ เฮากลับมาเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้สำหรับฮานอยแยกของตาปากน้ำโพ ตาให้วิ่งลูดเข้าสองฮานอยนะคะ แต่ว่าตาจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ มาฮานอยพิเศษเนาะ วิ่งลูดมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าตาจับคู่ให้บ่เข้านะคะ เอฟ ซี อ่ะ ส่วนของเขาฝากมา ฮานอยแยกให้วิ่งลูดเข้าหนึ่งฮานอยนะคะ วิ่งลูดมาทั้งสองตัว ก็จับคู่ให้เข้านะคะ มาฮานอย วี ไอ พี จับคู่เข้าที่หนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งนะคะ เพิ่นให้มาเนาะ เสียดายค่ะ เกือบแตกสามตัวเนาะ ส่วนฮานอยรวมนะคะ ฮานอยรวมก็ให้วิ่งลูดแปดกับหนึ่ง มาที่หนึ่ง หนึ่งมาหนึ่งฮานอย มาฮานอย วี ไอ พี นะคะ แต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะ สุดใจพารวยวิ่งลูดแปดเม็ดเดียวแปดบอมาค่ะแต่ว่าจับคู่เข้าอยู่เนาะก็คือเจ็ดสองเลขออกสองเจ็ดล่างของนอยปกติหนึ่งฮานอย ของแม่เลี้ยววิ่งลูดสี่กับเก้าตัววิ่งตัวลูดมาที่สี่จับคู่เข้าชุดเน้นนะคะก็คือสี่สาม เลขออกสามสี่บนของนอยพิเศษเข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ส่วนของอาจารย์สวัยวิ่งลูดหกกับสามตัววิ่งตัวลูดมาทั้งสามมาทั้งหกนะคะจับคู่ให้เข้าที่หกสองเลขออกสองหกล่างของนอยพิเศษแล้วก็สามสี่เข้าตรงๆบนของนอยพิเศษเด้งบนล่างนอยพิเศษนะคะส่วนชุดกันมาฮานอยปกติก็คือเจ็ดสองเลขออกสองเจ็ดนั่นเองค่ะเนาะของอาจารย์สวัยก็ทำผลงานออกมาได้สองฮานอยแล้วก็เด้งบนล่างนอยพิเศษนะคะ ของแอดอ้อยพารวยวิ่งลูดเด่นแปดรองสามตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองเนาะ จับคู่เข้าสองฮานอยนะคะก็คือตัวเน้นเข้าที่สามสี่ตรงๆบนของนอยพิเศษเอ่อพิเศษนะคะแล้วก็ สามหนึ่งเข้าตรงๆบนของนอย วี ไอ พี แต่ว่าสามหนึ่งจะบอแมนชุดเน้นนะคะเป็นชุดรองเนาะค่ะก็ถือว่าเข้านะคะ ชุดวินมาด้วยกัน มาที่สองสี่เนาะนอย วี ไอ พี นั่นเองค่ะ ถ้าจับชุดวินเล่นก็จะได้เด้งบนล่างนอย วี ไอ พี เนาะถ้าเล่นแต่ตัวจับคู่ก็เข้า สองฮานอยนะคะอ่ะ ไปต่อที่ ของพ่อเกลี้ยงเมื่อวานนี้เด่นวิ่งลูดหลุดหมดเลยเนาะค่ะบอเข่าจับคู่ก็บอเข่านะคะ มาค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่เจ็ดไปเป็น แนวทางกันต่อเลยนะคะมาต่อของแม่ลิ้วเจ้าแรกวันนี้สำหรับฮานอยรวมก็คือวิ่งลูดบนล่างสองกับสี่จับคู่ชุดเด่นมีสี่สอง สี่หนึ่ง หกสอง เก้าสี่แล้วก็สี่ศูนย์ ส่วนชุดรองเก้าสอง ศูนย์สอง สี่หกและสี่สี่นะคะ ฮานอยรวมแม่ลิ้ววันนี้ ส่วนเมื่อวานของแม่ทำผลงานเข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยนะคะก็คือสี่สามมาฮานอยแรกเนาะเลขออกสามสี่บน เข้าหนึ่งฮานอยส่วนวันนี้วิ่งลูดให้มาเด่นสองกับสี่จับคู่ชุดเน้นก็คือสี่สอง สี่หนึ่ง หกสอง เก้าสี่แล้วก็สี่ศูนย์ส่วนชุดรองเก้าสอง ศูนย์สองแล้วก็สี่หก สี่สี่นั่นเองค่ะ อ่ะมาต่อที่ของสุดใจพารวยสำหรับแนวทางฮานอยรวมของสุดใจพารวยวิ่งลูดบนล่างหกเม็ดเดียวจับคู่หกสาม หกเจ็ด หกเก้า หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านั่นเองเนาะของสุดใจพารวยวันนี้ส่วนเมื่อวานวิ่งลูดหลุดนะคะบอกเข้าแต่ว่าจับคู่ให้เข้าอยู่เนาะก็คือเจ็ดสองเลขออกสองเจ็ดล่างของนอยปกตินั่นเองวันนี้สุดใจพารวยให้มาวิ่งลูดหกเม็ดเดียวจับคู่หกสาม หกเจ็ด หกเก้า แล้วก็หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดและหนึ่งเก้านั่นเองค่ะ อ่ามาแคปหน้าจอก่อนนะคะสองอาจารย์สองสำนักเนาะก็คือของแม่ลิ้วพารวยและสุดใจพารวยนะคะ ไปต่อค่ะ เอฟ ซี อ่ะมาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพสำหรับฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้ตาให้วิ่งวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่กับเจ็ดเนาะจับคู่ให้มีสี่สาม สี่สี่ สี่หก สี่เก้า เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้านั่นเองค่ะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพ วันนี้ส่วนเมื่อวานนี้ของตาวิ่งลูดมาหนึ่งตัวนะคะก็คือหนึ่งนั่นเองมาฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้โบเข่าเนาะวันนี้เพิ่นก็ให้มาใหม่แล้ววิ่งลูดบนล่างที่สี่กับเจ็ด จับคู่มีสี่เจ็ด สี่สี่ สี่หก สี่เก้า เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดและเจ็ดเก้านั่นเองนะคะ ก็มาต่อที่ของอาจารย์สวัยกันเลย สำหรับของอาจารย์สวัยฮานอยรวมวันนี้วิ่งลูดบนล่างที่แปดกับห้าเนาะจับคู่มีแปดศูนย์ แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดส่วนชุดกันมีแปดห้ากับเก้าห้านะคะ ฮานอยรวมอาจารย์สวัยวันนี้เนาะ ส่วนเมื่อวาน ของอาจารย์สวัยวิ่งลูดก็เข้าทั้งสองตัวส่วนตัวจับคู่เข้าสองฮานอยเนาะค่ะเด้งบนล่างนอยพิเศษ ส่วนวันนี้อาจารย์สวัยก็ให้วิ่งลูดมาที่แปดกับห้าเด้อค่ะเนาะแล้วก็จับคู่มีแปดศูนย์ แปดสี่ แปดหกแล้วก็แปดเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ดส่วนชุดกันมีแปดห้า เก้าห้านั่นเองเนาะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะสำหรับฮานอยรวมตาปากน้ำโพแล้วก็อาจารย์สวัยวันนี้เนาะ อ่ะได้กันหรือยังไปต่อเด้อจ้ะ มาต่อที่ของพ่อเกลียงค่ะสำหรับฮานอยของพ่อเกลียงวันนี้ก็ให้มาวิ่งลูดเด่นที่เก้าแปดเจ็ดนะคะเมื่อวานนี้หลุดเนาะ ก็เลขติดมีศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าค่ะชุดเน้นสองตัวมีเก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์แล้วก็ชุดรองเก้า หก หก ศูนย์แล้วก็แปด ห้านะคะ ส่วนเมื่อวานของพ่อหลุดเนาะนี่ค่ะ ให้วิ่งลูดเด่นมาแปด เก้า ศูนย์บอมาจากตัวเนาะมือนี่พอให้มาเด่นที่เก้า แปด เจ็ดเลขติดมีศูนย์ หนึ่ง สอง ห้าชุดเน้นสองตัวมีเก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์แล้วก็ชุดรองจะเป็นเก้า หก หก ศูนย์แล้วก็แปด ห้านะคะ อ่ะมาเอาของแอดอ้อยพารวยกันต่อค่ะสำหรับของแอดอ้อยพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้เด่นที่สองรองสามนะคะชุดวินมีสาม ศูนย์ สี่ หก สอง หนึ่งค่ะส่วนตัวจับคู่ก็จะมีสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สองแล้วก็สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่แล้วก็สอง แปดก็จะเน้นที่สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ห้า เอ่อ สอง สี่เนาะก็จะเน้นที่ห้าคู่นะคะเหมือนเดิมส่วนชุดสามตัวบนหก สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สาม ศูนย์ สาม สอง สี่ค่ะเนาะ ของแอดอ้อยวันนี้ค่ะ ส่วนเมื่อวาน แอดอ้อยให้วิ่งลูดเด่นที่แปดรองสามตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองนะคะจับคู่เข้าสองฮานอยนะคะถ้าผู้ใดเล่นชุดวิ่งก็จะได้ทั้งสามฮานอยเนาะแต่ตัวจับคู่เข้าสองฮานอยก็คือมาสาม สี่เข้าตรงๆบนของนอยพิเศษและสาม หนึ่งเข้าตรงๆบนของนอย วี ไอ พี นั่นเองนะคะวันก่อนก็แตกสามฮานอยเมื่อวานนี้ถ้าเล่นชุดวินก็แตกสามฮานอยเหมือนกันเนาะ วันนี้เลยให้มาใหม่แล้วค่ะวิ่งลูดบนล่างเด่นที่สองรองสาม เลขวินมีสาม ศูนย์ สี่ หก สอง หนึ่งจับคู่ชุดสองตัวมีสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่แล้วก็สอง แปดเน้นให้ห้าคู่ค่ะก็คือสาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่งและสอง สี่ส่วนชุดสามตัวบนหก สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หก สาม ศูนย์แล้วก็สาม สอง สี่นะคะ อ่ะ มาแคปหน้าจอเอาของแอดอ้อยพารวยแล้วก็ของพ่อเกลียงวันนี้นะคะสำหรับฮานอยรวมก็ได้ครบแล้วเดี๋ยวต่อไปเนาะแคปหน้าจอแล้วก็จะพาไปต่อที่ฮานอยแยกกันต่อเลย เอาเจ้านี่
นึกว่าแล้วแล้ว
หืมสิเลี้ยวอีหยังเนาะ
บอกเนาะ
อ่ะมาโตค่ะ
เออ
มาถ่วงในเวลาบ่เว้านี่ล่ะเวลาเพิ่นให้ เอฟ ซี แคปเพิ่นก็เงียบไป เอฟ ซี จะได้มีสมาธิแคปหน้าจอเนาะค่ะ เอฟ ซี บ่รู้เรื่องเลยคุณพหัสนี่ <laughs> บ่รู้เรื่องจริงๆนั่นแหละคุณนะอ่ะมาต่อที่ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพค่ะ สำหรับวันนี้นอยพิเศษตาให้รูดหกกับเก้าเนาะชุดสองตัวมีหกหก หกเก้า เก้าหกแล้วก็เก้าเก้าส่วนชุดสามตัวบนจะเป็นหกเก้าเก้าแล้วก็เก้าหกหก ส่วนฮานอยปกติตาให้รูดที่หนึ่งกับสี่ชุดสองตัวมีหกสี่ หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้าชุดสามตัวบนหกเจ็ดห้าแล้วก็หกเอ่อหกเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหกสี่นะคะส่วนฮานอย วี ไอ พี ก็ให้มาสองกับสามจับคู่ให้ชุดสองตัวสี่สาม สี่หก เจ็ดสาม เจ็ดหกชุดสามตัวบนสี่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสี่สามนั่นเองเนาะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานของตาวิ่งลูดเข้าสองฮานอยแต่ว่าตาจับคู่ให้บอเข้าเนาะมือนี่ตากะให้มาแล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องก็รอแคปหน้าจอพร้อมของเขาฝากมากันเลยนะคะสำหรับฮานอยแยกวันนี้ของตาปากน้ำโพเนาะได้แล้วไปต่อค่ะ มาเอาฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้ให้มาวิ่งลูดนอยพิเศษศูนย์กับหนึ่งชุดสองตัวก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้าชุดสามตัวศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์แปด ส่วนฮานอยปกติก็ให้รูดที่หนึ่งกับสี่จับคู่หนึ่งสาม หนึ่งหก สี่สาม สี่หกชุดสามตัวบนหนึ่งสี่หกแล้วก็สี่หนึ่งสามเนาะส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่สองกับสามจับคู่ที่สอง สอง สอง สาม สาม สอง สาม สามส่วนชุดสามตัวบนก็จะเป็นสอง สาม สามแล้วก็สาม สอง สองนั่นเองเนาะ เมื่อวานนี้ก็ทำผลงานออกมาได้หนึ่งฮานอยนะคะสำหรับเขาฝากมา ก็คือนอย วี ไอ พี วิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่ก็เข้านะคะก็คือหนึ่งสามเลขออกสามหนึ่งบนนั่นเองเนาะวันก่อนก็เข้านอย วี ไอ พี คือกันเนาะเมื่อวานนี้กับเขานอย วี ไอ พี นะคะ อ่ะ ทุกๆอย่างก็เป็นแนวทางนะคะ เอฟ ซี บ่ว่าจะเป็นฮานอยร่วมฮานอยแยกนะคะ ทุกๆตัวเลขที่นำเสนอเป็นแนวทางนะคะ แคปหน้าจอค่ะวันนี้เฮงๆรวยๆปังๆกันกับฮานอยแล้วเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนากันต่อนะคะทุกๆสำนักนะคะอยู่ในคลิปต่อไปนะคะ เอฟ ซี อ่ะโชคโชคมันมันลำลำรวยๆทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ สวัสดีค่ะ